ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไปกับเรา
เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่ติดกับชายป่าใหญ่ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะเข้าป่าไปหาของป่าเพื่อมายังชีพ มีชายคนหนึ่งชื่อนายบุญ แกเป็นพรานเก่าที่ชำนาญป่ามาก วันหนึ่งแกตัดสินใจเข้าป่าลึกกว่าปกติ เพื่อไปหาหน่อไม้หายากในช่วงฤดูฝน แกเดินทางล่วงเข้าป่าไปตั้งแต่เช้ามืด จนกระทั่งตะวันบ่ายคล้อย แกก็ยังหาหน่อไม้ได้ไม่มากเท่าที่หวัง ขณะที่แกกำลังเดินอยู่ท่ามกลางป่าทึบที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง แกก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อแกแผ่วๆมาจากด้านหลัง บุญ บุญเอ๋ย เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคยมาก เหมือนเป็นเสียงของเพื่อนสนิทที่ชื่อนายพงษ์ซึ่งหายตัวไปในป่าเมื่อหลายปีก่อน และไม่เคยมีใครพบศพ นายบุญหันกลับไปมองแต่ไม่เห็นใครเลย นอกจากต้นไม้ใบหญ้า แกคิดว่าอาจจะเป็นเสียงลวงของป่า หรือแกหูฝาดไปเอง จึงเดินต่อไป แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังใกล้กว่าเดิมมาก และตามมาด้วยเสียงเหมือนคนกำลังเดินลากเท้าตามหลังมา บุญ บุญ มาทางนี้ ตรงนี้มีของดีเยอะ หน่อไม้กำลังออก นายบุญเริ่มใจไม่ดี เพราะรู้ดีว่าตามความเชื่อของชาวบ้าน วิญญาณคนตายในป่ามักจะมาหลอกล่อให้คนหลงทาง หรือพยายามพาไปสู่จุดที่พวกเขาตาย แกตัดสินใจหยุดเดิน พยายามสงบสติแล้วท่องบทสวดที่แม่เคยสอนให้ ทันใดนั้น เสียงลากเท้าก็หยุดลง ทุกอย่างในป่าเงียบสนิท ชนิดที่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจตัวเองเต้น แต่ความน่ากลัวยังไม่จบ เมื่อแกก้มลงมองพื้น ก็เห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโคลน และมีลักษณะเหมือนเท้าที่บิดเบี้ยวผิดรูป อยู่ห่างจากรองเท้าของแกเพียงคืบเดียว รอยเท้านั้นเหยียบทับรอยเท้าของแกที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่ นายบุญไม่รอช้า รีบวิ่งออกจากบริเวณนั้นอย่างไม่คิดชีวิต แม้จะจำทางได้ดี แต่ในตอนนั้นแกวิ่งแบบไม่มีทิศทาง รู้แค่ว่าต้องออกจากป่าให้เร็วที่สุด เมื่อแกวิ่งออกมาจนถึงปากทางเข้าป่าที่คุ้นเคย แกหันกลับไปมอง เห็นเงามืดรูปร่างคล้ายคน ยืนอยู่ไกลๆภายใต้เงาต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่มีเสียงเรียกหรือการเคลื่อนไหวใดๆ นายบุญเรียบกลับบ้านด้วยสภาพที่แทบหมดแรง ตั้งแต่วันนั้นแกก็ไม่กล้าเข้าป่าลึกอีกเลย และมักจะย้ำเตือนลูกหลานเสมอว่า ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกในป่าลึก ห้ามขานรับเป็นอันขาด เพราะนั่นอาจไม่ใช่คน แต่อาจเป็นวิญญาณที่กำลังรอคอยเพื่อนใหม่ในแดนสนธยา